นะครับนี่ก็น้องตองก็จะกินข้าวแลงก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ก็กินข้าวแลงเลย แล้วก็จะได้นอนแล้ว ให้น้องตองกินต้มไข่นะครับ แล้วก็
อืม
มีกล้วย แล้วก็มีผลไม้นะครับ
น่าจะเค็ม
โอ้ ถ้าเอาข้าวจ้ำมัน
ถ้าเป็น ซอสแม็กกี้ไม่ค่อยอร่อย ถ้าเป็นซอสฝาเขียวน่าจะอร่อยกว่านี้
แล้วก็น้องตองไม่บอกพ่อว่าตอนที่เราไปซื้อไง น้องตองไม่ว่าว่าเอาซอสฝาเขียว ทีนี้เรา เราไปซื้อใหม่ก่อนเราจะเอาซอสฝาเขียว จะซื้อมาไว้สักสองอัน
อืม พรุ่งนี้พ่อว่างไหม
พรุ่งนี้ เออ ใครเนาะชวนไปอะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อคิดดูก่อน เออ พ่อจะได้ไปนั่นตัดไม้ ตัดไม้ไผ่
ฮะ
พ่อ
ว่างไหม
ยังไม่ว่างเลย พ่อต้องได้ไปตัดไม้ไผ่ ยามตอนเช้านะ ถ้ากลับมาไม่แน่นะ อาจตอนเที่ยงก็จะได้ทำงานนะ น้องตองอยากจะไปไหนนะ ไปซื้อซอสนะ
อืม
เดี๋ยวก็รอดูก่อน พ่อก็ยังตอบไม่ได้นะ
โอเค
เราต้องรอดูก่อน เฮ้ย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  อย่าไปจับนะ เฮ้ย
พ่อหนูอยากกินน้ำ
เฮ้ย อยากกินอะไร
น้ำเปล่า
ไปล้างมือก่อนไป
หนูจับข้างนี้
ไป ล้างมือไป ล้างมือก่อน ไป ไป ล้างมือ โอ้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  อ้าว แมวนี่ก็เดินไปเดินด้วย โอ้ อ้วนอ่องล่องอยู่นี่
กดแล้ว
โอ้โอ้ หล่นตลอดนะ หล่นตลอดเลย นะ กินเยอะๆ ตักเขาเลยไข่นะ เจ้าเหมียวตัวนี้ก็ ตลอดเลยนะ ไปด้วยด้วย มันอิ่มแล้วนะ เอฟ ซี ตัวอ้วนอ่องล่องเลย ตัวอ้วนๆเลยนะ เออ เอาเอาเอา มันนอนทั้งวันน้องตองนะ วันนี้นะไม่ ไม่ไปไหนเลย พอพ่อเข้ามาโหลดคลิปก็ น้อยนอน เบเอเล่โหอาหารก็หมด เออกินหมด
พ่อทำไมพ่อไม่เกลือให้มัน
เออ ก็เอาให้อยู่ พอเห็นพ่อมานอนกลนอยู่ก็เกาะ เห็นไหมเห็นไหมนอนแล้วนะ เอฟ ซี เพื่อนน่ะ นอนเฝ้าน้องตองตลอดเนี่ยไม่ไปจากน้องตองเลย เห็นไหมครับ เอฟ ซี น้องตองกินข้าวอยู่ก็ยังนอนเฝ้าอยู่นะ เอฟ ซี นอนหลับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแก้วมา เห็นไหมนี่นี่จอกนี่ นี่ ใครใกล้แมวนี่ ใกล้แมวนี่ พ่อล้างแล้ว แมวมันเอาไปพ่อ เอาไว้ตรงนั้นนะ แล้วนมก็กินด้วยเอามาล้างใหม่ก็ได้นะ มดบ่ พ่อออกไปเอาสาย โทรศัพท์ก่อน
อิ่มแล้ว
อืม
อิ่มแล้ว
เอ้ยทำไมอิ่มเร็วแท้ ไหนว่าตอนนั้นไปกินข้าวนะพ่อรอดูนะ น้องตองกินสองชั่วโมงนะ อืม
กินเยอะเลย
เออแต่นี้ก็กินให้เยอะหน่อยกินหมดเลย
แล้วก็รอเขาด้วย
เออ บีเลยกล้วยก็มี นะ บีได้ไหมอ้าวจะแกะกล้วยได้ไหม
กล้วยอะไรเนี่ยทำไมเหนียวจัง
นะ <laughs>
กล้วยแช่แข็งเหรอ
เอ้ยกล้วยแช่เย็น เพราะว่าจะได้กินเย็นๆมันติดนะมันติดเพราะว่ามันยังไม่ได้สุกคักมันเหื่อม มันเหื่อมเฉยๆ
พ่อแช่แข็ง
ไม่แช่แข็งไว้มันจะเหื่อม เดี๋ยวพ่อโหลดคลิปเสร็จแล้วก็จะโทรหาคุณแม่ดู
ยายจะรับเหรอ
นั่นแหละยายน่ะเขา รับไม่เป็นน่ะยายบอกว่า รับไม่เป็นบอกแล้วลืมแล้ว ยายบอกว่ารับแต่นะ ตอนนั้นนะพ่อโทรไปนะ ยายกดปิดเลย <laughs> โทรไปอีกก็กดปิดอีก <laughs> ไม่อยากจะพูดกับพ่อแล้วมั้ง
สงสัยยายจะเป็นแบบอันนั้น ยายกดตรงนี้ไง กดตรงนี้เลื่อนไปนึกว่ามันให้รับ
เออ
มันวางพอเรากดตัวนี้มันเหมือนจะวางไง
เออนั่นแหละ พอพ่อโทรไปดับปุ๊บ เออ อ่ะ ทีนี้ก็อ่ะทำไมใครดับเนาะคุณแม่ดับทำไมโทรศัพท์เนี่ย โทรไปกดแต่ดับดับแล้วมันไม่ดับเป็น พอรับทำไมรับไม่เป็นนะโอ้ย พ่อก็เลยโอ้ย โทรไปคุณแม่ไม่รับสักที คุณแม่บอกว่ารับไม่เป็น อ๋อคุณแม่รับไม่เป็นนี่เอง
แล้วยายจะใช้เป็นไหม
นั่นแหละ ใช้ไม่เป็นหรอกยายนะ ยายใช้ไม่เป็น อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วก็ ต้อง ต้องนอน ต้องเข้าไปนอนอ่านหนังสือแล้วก็นอน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวหนูไปแปรงฟันก่อน
เออ ไม่ไม่อวยพรให้ เอฟ ซี บ้าง
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ ขอให้องค์ปู่ปริจิตรนาคราชคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ เอฟ ซี ใจดีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย